สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายโคกครับ นี่ขึ้นโคกขึ้นป่า สายโคกขึ้นโคกขึ้นป่าแล้วพี่น้อง สายน้ำก็ลงทุ่งลงท่า ช่วงนี้ก็เห็ดกำลังออกพี่น้องครับ กำลังออกแน่ ตัวเห็ดยังไม่ออกก็หลาย เลาะโคกเลาะป่าสิล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดครับ ช่วงเช้าไปเก็บแล้วรอบหนึ่ง รอบดอกบาน ไปเก็บช่วงสวย ช่วงดอกจูมครับ กำลังโผล่ขึ้น โอ้ย แล้วก็มาคือพอรออยู่นี่ มันหายตัวแล้ว ไข่หน้าเหลือง กำลังงามเลยครับ ดอกจูมเก็บไปตอนเช้า โอ้ ดอกบาน ตัวนี้ขึ้นใหม่ครับ ไป เลาะไปเรื่อยครับ เก็บไปเรื่อย ธรรมดาพี่น้องครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังออก มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดนำกัน เห็ดไข่แน่ เห็ดถ่านแน่ เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดหน้าแหล่ บ่ทันได้ปานใดครับ สายโคกก็ขึ้นโคกขึ้นป่านะพี่น้อง ปูปลาหน้าน้ำก็บ่ทันใหญ่ปานใด ไป เลาะเห็ดไปกันไปก่อนครับ เก็บไปเรื่อยก็ได้ไปเรื่อย พอได้ซุปได้แจ่วครับ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นปานใดครับ ไป เลาะไปเหมือนกันครับ พี่น้อง เบิ่งนี่ บาดผู้โลเห็ดดอกนี่ ยืนแปลนคนก็บ่พอครับ ผู้โลประงาน นี่ลูกแอ้พร้อมพี่น้อง น้องแอ้ครับ หาตัวแอ้ไว้เนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ ก็บักตูมนี่ ว้า สุดยอดเลยครับ ไปไปไป นำหาพี่ครับ เหลียวมันได้ไกลพี่น้อง ก็บางทีโผล่ขึ้นครับ อยู่ไกลไปเลยก็เหลียวเห็น นี่ โอ้ เห็ดไข่ เห็ดไข่ สองอันเลยพี่น้องครับ อันนั้นว่ายังกิน โอ้ มีแต่จุ่มงามๆ เลยเนาะ นี่กำลังงามครับ กำลังโผล่จากดิน มีอีกบ่ มีอีกบ่ หาไปเรื่อยครับ เก็บเห็ดใส่ถุงยางก็ละมื้อนี้ก็เลย มันซ่อนนั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยครับ บาดพะโล้แตงโมแตงข้าวมึงเนี่ย พื้อเลืออยู่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยครับ อีกจักหน่อยก็บาน เก็บมาแล้วก็บานแล้วก็เลยพี่น้อง แม่นหยัง แม่นเห็ดบ่ ไปเบิ่งดู บ่แม่นซ้ำ ถ้าเก่าออกนี่คือล่ะครับ จะห้อยก็จิ้มเอา ไปเลาะหากันครับ หาไปเรื่อย มันก็เข้าฮ่มเข้าเงาไปครับ หาไปแน่ก็เข้าฮ่มไปแน่ทีละ ใครแน่เอาน้ำมากินนำหมดพี่น้อง หลังจากทำธุรกิจทางบ้านแล้วก็ขึ้นโคกตอนสวยหน่อยครับ ไป เลาะไปเรื่อยครับ หามกันไปเรื่อยพี่น้อง หม่องนี้มันออกเข้าไปครับ ว่าแต่จักหน่อยนี่มุ่นกว่านี้ครับ เดี๋ยวนี้บ่ทันมุ่นปานใด ไปโคกไปละ ไปโคกขึ้นป่า โอ้ย เบิ่งอันนี้นี่พี่น้องเอ้ยครับ <laughs> พดบ่เห็นครับ ใบตองปกน้อยเดียว หน้าแหล่เอ็นเอ็นเนาะพี่น้อง เบิ่งนี่ จ๊ะเอ๋ <laughs> นี่หน้าแหล่เด้อพี่น้องเด้อ เอ็นเอ็นนะครับ โอ้ อันน่ะ ปานหมวกทหารพี่น้อง ไป ติดถุงยาง ลางเทื่อย่างไปเตะง่าไม้ เดี๋ยวขึ้นฟาด ถงเห็ดหมุนอ้อยป้อยครับ จักสิโทษอันใด จักสิโทษเจ้าของหรือสิโทษง่าไม้พี่น้อง มื้อนี้เห็ดหน้าแหล่ออก แต่ว่าหน้าเหลืองออกบ่เป็นหม่องพี่น้อง ออกไปตะเบิดตะพือ หน้าขาวก็ออกเป็นหม่องครับ หน้าแหล่มันสิออกเป็นจุดเป็นจุด บ่ออกทั่วไปแล้วพี่น้องเนาะ หน้าแหล่เห็นยากครับ มันคือหน้าขาวกับหน้าเหลือง มันเสียย่างกายปึ๊ดเลยครับ หน้าแหล่ ไปเลาะหาไปครับ หาไปเรื่อยครับ หาไปเรื่อยก็พ้อไปเรื่อยพี่น้องเอ้ยครับ นี่ดอกบาน มึงเด้ มันซ่อนครับ คนบ่มาพ้อ นี่ หน้าขาว นี่หน้าขาวครับ หน้าขาวจั๊วะ หน้าเจี๊ยะพี่น้อง บางเทื่อก็ว่ามันบ่ออก ไปเบิ่งเพิ่นเน่าอยู่ก็มีครับ นี่อีกหนึ่งพี่น้อง อุ้ย สวยงามเลยครับ นี่ อุ้ย ลอดตาหมู่มาไต่ได้ไดพี่น้อง เบิ่งแน่ครับ อุ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เอา ใส่ถุงยางครับ เก็บไปใส่ถุงยางคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ ไปเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ่ว่าแต่เห็ดจูมนะพี่น้องเนาะ เห็ดบานคนก็บ่พ้อกันครับ นี่ล่ะเห็ดนี่บ่มีเจ้าของจักคนครับ นอกจากผู้ใดหาพ้อจั่งได้ นั่นเคยออกแล้วครับ ไปเลาะไปเรื่อยครับ หมู่คู่พี่อันหนึ่งพี่น้อง หน้าแหล่เนี่ยนะครับ โอ้ โอ้ น่ะ โอ้ สองเลยครับ <laughs> ฮู้จักบ่ผู้ใดเอาไว้ เอาดินปกไว้แต่มื้อวานนี่ครับ มื้อนี้มาเบิ่ง ปันใหญ่เลยพี่น้อง ฮอยสวดดินไถครับ สวดดินจากนี้พี่น้อง ใส่ไว้ครับ เดี๋ยวใบตองปกไว้ โอ้ ได้ความครับ ไคแน่บ่มีผู้มาลัก คันมีผู้มาลักนี่บ่แฮงครับ บ่คิดว่าบ่สิบ่ทันได้ออก เพราะว่าพวกนี้ก็ออกประจำพี่น้อง นี่นาแลครับ ไป ลุยพี่น้อง ลุย ลุยไปเหมือนกันครับ คันพ้อจีน้อยนี่ ขุดดินเปียกๆ ปกไว้ครับ เดี๋ยวพวกนี้มันเอง คันคนบ่มาเอาก่อน ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ค่อยเลาะค่อยส่องไปหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ผมเคยเอาครับ โอ้ พี้อันหนึ่งพี่น้องเอ้ย หมกโกกอยู่พี้ครับ นี่พี่น้อง กำลังงามเลยครับ หมกโกกขึ้น ขึ้นใหม่พี่น้อง ขึ้นใหม่ คนบ่เห็นครับ เรียบร้อยพี่น้อง ไปเลาะหาเบิ่งหม่องเคยเอากันครับพี่น้องครับ หม่องนี้เคยเอา ไปหาเลาะเบิ่ง จั่งหาเก็บไปทั่วทีปครับ ย่างเลาะเบิ่งหม่องเคยเอาสักหน่อย ไปเรื่อยครับ หม่องนี้แปนหลายบ่ทันเขาจักเทื่อครับ ตัวนี้น้อยๆ อยู่พี่น้อง บ่เอาไปได้ครับ เพราะมันแปน มันบกไว้ มันก็คนมาพ้อเก่า ถ้ามันหมกไว้นี่พอดีเลยพี่น้อง สองอันครับ มันแปนเอาไปบ่ได้ เอาไว้คนก็มาพ้อเก่า เขาก็ก้อนนี่ก็ครับ ถ้าหกเดียวไว้ได้อยู่พี่น้อง หมก ขุดดินเปียกๆ กลบหัวมันไว้ มื้อหนึ่งก็ใหญ่ครับ หมกไว้ยามมื้อเช้า ตอนแลงถึงใหญ่ขึ้นก็ถ้าฮอดมื้อเช้านี่บานพอดีครับ ไปเลาะไปเรื่อยครับ เป็นแหงยังหมอกกอดกันมานี่ พี่น้องว่าแหงยังครับ เอาลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่กำลังแตกขึ้น นี่ไง โอ้ย เสียดายแต่ว่า <laughs> แตกบักใหญ่ ส่ำบักเห็บนี่ครับ ส่ำกระตุ้มเสียนล่ะ เอาได้เก็บเอาแล้วก็เอาครับ ไป เลาะไปเลยพี่น้อง อยู่กลางหนทางคักๆ แน่ครับ หม่องคนย่างคักๆ แน่เลย บ่ย้านคนเหยียบผู้ใดบุ เห็นบ่พี่น้องว่า เบิ่งนี่ เห็นบ่ครับ ทางคนย่างไปย่างมา โหดอะ เอ้ย ยังบ่ย้านคนเหยียบเนาะ เหยียบนี่เปรียบเทียบแล้วเนี่ย เห็ดผู้ใด เห็ดผู้ใด ไปเลาะไปครับ โอ้ นี่หนึ่งพี่น้อง อันนี้บ่ใหญ่ครับ สองอัน อันหนึ่งน้อย อันหนึ่งใหญ่ แต่ว่าเสียวใหญ่ครับ น้อยสิบ่ไว้ นี่น้อยครับ เจอแต่ตัวนี้ครับ ตัวนี้เสียวดินบ่ไว้พี่น้อง อันใหญ่ครับ อ๋อ มืดเนาะ เบิ่งนะพี่น้องเด้อ มาที่นี่ตำไหนครับ ขาวนี่ครับ ไป สาดส่องสายตาหาไปเรื่อยพี่น้อง ดอกนี้นะพี่น้องเอ้ยครับ ใครอยู่คนบ่เห็นก่อน ใครมันอยู่ว่าจะอยู่ใต้ใบตองเขาแม่นบ่เหลือแล้วพี่น้อง เปิดหน้าเพิ่นออก หมดก่อนได้จุ่มอันนี้ครับ อ้วน หน้าขาว โอ้ เสียงคอกแคกคอกแคก เดี๋ยวไปบ้าน แต่มันแม่บ้าน ลักมาเติงบุ บ้านที่บ่มา แดดฮ้อนหลายอดบ่ได้ ทีแรกว่าบ่มา ว่าเห็นแดดฮ้อน อดบ่ได้ตั๊ว ไปเบิ่งนำเพิ่นครับ เพิ่นได้บ่ เบิ่งนำเพิ่นครับ มากับหลานสาวปะนะ ได้บ่ เอ้ย เบิ่งเพิ่นได้เนี่ยพี่น้อง
เออ ก็ได้อยู่ดอก
นี่ได้เห็ด
อันนี้เห็ดเผิ้ง
มาเบิ่งมานี่แน่พุ่นน่ะ เอ้ย พุ่นมีแต่แนวเดียว โอ้ หน้าขาวล้วนๆนะพี่น้อง หน้าแหลเนี่ยนะครับ
เฮาก็พอ เฮาก็พอ
ทุกคนในป่าเห็ด เอาเก็บออกเรื่อยๆ พี่น้อง หลังจากเก็บได้เรียบร้อยครับ มีแต่ขาวๆ บอกเลยพี่น้องเอ้ยครับ งามๆ ไป หาเลาะไปมันกันเรื่อยๆครับ ซ้ำคำ ถ้ามีก็สวยเนาะพี่น้องเนาะ น้อยเดี๋ยวเขาไม่เห็นเขาครับ ไปเลาะไปเรื่อยก่อน ครับพี่น้อง หลังจากเก็บเห็ดเก็บหาก็ลงมาได้สมควรอยู่ครับ บ่ขาดแรงขาดง่าย เห็ดไข่หน้าขาวครับ เห็ดเผิ้งแน่ เห็ดตัวนี้เห็ดรวมกำลังจะเกิดครับ แดด 2-3 มื้อ คันแม่นฝนบ่ตกนี่ เตรียมตัวครับ แดดก็แดดระบาดพะโล ขึ้นโคกขึ้นป่านี่ เปลี่ยนตามไปเลยครับ ถ้าแดดปานนี้ครับ เอา ลาพี่น้องพี่น้อง มื้ออื่นพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ